สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนทำโดนัทยักษ์นะคะ เป็นโดนัทที่กำลัง ฮอตฮิตกันมากในตอนนี้นะคะ ผ้าที่เราใช้นี้เป็นผ้าแก้วปักลายนะคะ ผ้าแก้วแบบนิ่มนะคะ นิ่มปักลาย ตัวนี้มันเป็นผ้างานแบรนด์นะคะ เราไม่ได้มีขายนะคะ ไม่ต้องทักมานะ วิธีการทำยังไงนะคะ ก็ไปดูกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมผ้าขึ้นมาหนึ่งชิ้น ความกว้าง ยี่สิบห้า เซนนะคะ ความยาว หนึ่งร้อย เซน ขนาดของยางอยู่ที่ สิบแปด เซนนะคะ หรือตามชอบนะ จากนั้นนะคะ เอาด้าน ยี่สิบห้า เซนมาเย็บติดกัน จากนั้นนะคะ จับตรงนี้ แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะ ตัวนี้อยู่ข้างในนะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ เปิดรูไว้นะคะ พอประมาณ แล้วก็ย้ำ เอายางเนี่ยนะคะ สอดเข้า จนมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ทำการเย็บนะคะ เย็บยืดหรือมัดเอาก็ได้นะ จากนั้นนะคะ ตามหารูที่เราเปิดไว้แล้วก็กลับด้านในออกมา สอยปิดรูนะคะ ใช้เข็มสอยสอยปิดรูตรงนี้ เนี่ยนะคะ สอยปิดรู ก็สอยไปเรื่อยๆนะคะ จนมัน ถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะคะ พอเราสอยถึงแล้วเราก็มัดปมด้ายให้แน่นนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดนัทยักษ์นะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ